ปากแหลม
นี่ อันนี้อะไรครับโอ้โห
อืมป่า
ปลาสะทงพี่น้อง
ปลาสะทง
<laughs> ปลาสะทง
โอ้อ่อนซ้อนเลยเนาะ
อันนี้ปลานิ่นน้อยปลานิ่นเกียบปลา
อ้าวป่านนี้ไม่ดีบอก
เออนิ่น ดูปูม้าฮะปูม้า
ไปเดินกลับรอบเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงสอบถามได้นะคะ
อืม
เรือไปดูค้างคาวแม่ไก่บ้านร้อยปีขากลับตกใกล้ทุ่งโป่งทองแล้วก็เดินชมทุ่งออกรอบเดียวเลย
อืม อืม
เอามีอันนี้เอามีอันนี้ นั่งเรือได้สองวิวสองแบบเลยนะคะ
อันนี้นักท่องเที่ยวจากที่ไหนครับนี่
จากเมืองกาญครับ
โอ
ไม่ใช้่
ใครอยู่จังหวัดบึงกาฬ <laughs> นี่ว่านี่ว่าเกาหลี
มาหัวอ่อนมา
สวัสดีครับ ดูวิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะ ดูมาดูดู ดูเขาทำอะไรกัน อันนี้วิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะท่านนายกดูอะไรครับ
ไปเบิ่งปูครับไปเบิ่งปูพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูปูม้าครับปูม้า
ปูม้า
โอ้อันนี้ใครครับโอ้โห
มันมีลูกสาวบ่มันมีลูกสาว
โอ้ยเดี๋ยวดูปูม้าฮะ โอ้ตาใครใครยังไงครับตา อืม โอ้ขายส่งใช่ไหมฮะ โอ้
คนก็รับซื้ออยู่ตรงนี้
โอ
อ๋อเขาเขาเขามารับซื้ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
้ ไหนช่างเบียร์เอาขึ้นมาดูดิ มาดูหน่อย ว้าว